สองลุงหลานพยายามแข็งใจฝ่าพายุหิมะต่อไปอย่างยากลำบาก จนกระทั่งไปถึงกระท่อมร้างที่ลุงอิบุกิพูดถึง ทั้งสองก็รีบเข้าไปหลบพายุหิมะอย่างดีใจ
น่าจะตกอีกหลายชั่วโมงเลย นอนพักเอาแรงกันก่อนเถอะ เช้าเช้าค่อยกลับ แปลกที่แปลกทางแบบนี้จะหลับลงได้ยังไงเล่า อ้าว หลับซะแล้ว
ในขณะที่ชายตัดฟืนผู้สูงวัยกำลังหลับสนิท และอิบุกิกำลังอยู่ในสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น จู่ๆ ก็มีหญิงสาวที่มีใบหน้าสวยสดงดงามราว